กันในเกม Roblox นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นใน map Find the Bacon นะครับ Find the Bacon อ่ะ แคปหน้าจออันนี้ไหมนะครับอ่ะแคปผมให้เวลาแคปนะ นี่นะครับ Find the Bacon นะครับ
ฮะ ป๋าขึ้นมาเหรอ ป๋าขึ้นมาขยับผ้าหน่อยลมแรง
อ่ะทุกคนน่าจะแคปกันเสร็จแล้วนะครับ อ่ะผมขออนุญาต เล่นเลยก็แล้วกันนะครับ แต่ ผมหาไปเยอะแล้วนะผมหาไปเยอะแล้วนะ ผมก็ได้มาเยอะแล้วด้วย อยู่ดีๆผมก็ได้ตอนนี้ ไม่รู้จะเห็นดาวเมื่อกี้ ผมได้มาเยอะแล้วนะครับเยอะ แต่ ทุกคนช่วยบอกอันนี้หน่อยได้ไหมครับ เด็กเล็กๆชอบตุ๊กตาผมรู้ว่ามันอยู่ไหนแต่ โอ้โหโคตรยากเลย โอ้ ผมรู้นะว่ามันจะกระโดดจากตรงเนี้ยไปนะครับผมรู้นะแต่ คือ มันไม่ถึงนะครับ มันไม่ถึง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ให้ดูว่ามันไม่ถึง มันจะมีที่วาร์ป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปแล้วกันเพราะผมรู้ว่ามันต้องนานแน่ ทุกคนเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น ผมพูดไปเยอะมากเลยนะ แต่ ผมลืมเปิด เอาใหม่ก็แล้วกันนะครับ คือ ถ้าใครรู้นะครับว่า ผมขอหาก่อน ไม่อยู่ โอ้ โหเศร้า นี่ผมเล่นล็อบบี้เสร็จแล้วนะ อันนี้นะครับ มันจะนี่ไงเพื่อนก็หาอยู่ มัน เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 ทุกคน ผมกะจะบอกว่า ไอ้ถุงขยะอันนี้นะครับ มัน ไปไม่ได้นะครับ มันแบบเข้าไม่ได้นะครับ แต่ผมข้ามได้แล้ว อ๋อ ขอบคุณเพื่อนมากเลย โอ้ ขอบคุณ โอ้ ขอบคุณเพื่อนมากอ่ะ ขอขอบคุณเพื่อนมากเลยนะครับ กราบขอบคุณครับผมครับ โอ้โห ขอบคุณ อ่ะ เอาเรื่องของเราเลยก็แล้วกันนะครับ คืออันนี้นะครับ มันอยู่ในทรายผมรู้ใช่ไหม แต่ผมหาไม่เจอ ดูคำใบ้ก็ไหมแบบไปแล้ว แต่ผมรู้แล้ว อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็คือ นี้ ผมคิดว่ามันต้องอยู่ในโซน อยู่ไหนนะ โซนใบไม้อยู่ไหน อยู่ไหน ขออยู่นั่นลืม อยู่ไกลมากเลยนะ เอาวันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ คืออันเนี้ย อ่ะ ผมบอกน่าจะบอกทุกคนไปแล้วแหละ แต่เขาบอกว่าบอลลูนได้ มีมันมี5อัน เราต้องกระโดดให้ครบทุกอัน เผื่อได้ด้วยนะ เฮ้ย ไปไหนดีนะ อ่ะ ผมไปตรงนี้ก่อน นี่ผมเก็บยัง ผมเก็บแล้ว อ๋อ อันนี้มันเปิดได้ก็ดีนะ อ่ะ อันนี้นะครับ เขาบอกว่า ขี่ต้นไม้ คำใบ้ก็อะไรนะ กดผิดแล้ว ไม่ใช่ นี่โรงเรียนนี่ เนี่ย ผมว่าต้นไม้เนี้ยมันต้องมีทางขึ้น ใช่ป่ะ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ก็เอาบันไดล่องฝนนะครับ เผื่อนะครับ เผื่อมัน กระโดดไปนะ เฮ้ย หัวหม่งอะไร ผมว่าต้องมีอยู่ใน ตรงต้นไม้ต้นยักษ์อันนี้แน่นอนเลยครับ ผมว่ามันต้องมีทาง แป๊บนึง อ๋อ มันต้องให้ออบบี้เหรอ โอ้โห มีบันไดตรงนี้หรือเปล่า มีบันไดไหม โอ้ โอ้ มาสิ ตรงนี้ไม่มีบันไดเพราะทำไม ปีนได้ไหมอันเนี้ย วะ มันต้องมีสายหนึ่งที่ปีนได้ผมว่า เอ้ยอันนี้หรือเปล่า นั่นไง นั่นนะ ว่าแล้ว โอ้โห ยาก น่าจะยากอยู่นะครับ ผมก็ต้อง หา ให้เซฟไหมเนี่ย ผมขอยอม คืออันนี้นะครับ คือเราต้องกดไปที่ นี่นะครับ แล้วก็กระโดดออบบี้ไปนะครับ ผม โดดไปแล้ว ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมขอไปดูเฉลยแป๊บนึง เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมไปดูเฉลยมานะครับ แต่ผมไม่ได้ดูหมดหรอกนะครับ ผมจะไป ทุกคนเห็นไหมครับ นั่นครับ ถ้าทุกคนนะครับขี้เกียจ ไปนะครับ ผมไปดูเฉลยมาแล้วนะครับ ถ้าทุกคนขี้เกียจไปนะครับ มาตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะโดด แล้วก็ย้อยนะครับ ย้อย โอเค อ่ะ ผมมีอีกนะ แต่ผมพอได้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ